สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จอห์นครับ
เตยค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ Global House สำนักงานใหญ่
อ่าใช่แล้วนะคะซึ่งที่นี่เป็นต้นแบบ digital store นะคะวันนี้พี่จอนค่ะในช่วงที่เชื้อไวรัสแพร่ระบาดแบบนี้เราจะมาดูมาตรการการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของ Global House กันค่ะ
Yeah, let's go.
อ่าพอมาถึงนะคะเราก็จะมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ อ่าจุดยืนนะคะก็จะห่างจากเจ้าหน้าที่หนึ่งเมตรนะคะแล้วก็จะมีการตรวจวัดไข้วัดอุณหภูมินะคะโอเคตอนนี้ สามสิบหกจุดสี่ องศาเข้าได้แล้วเย้
สำหรับใครที่ตรวจวัดอุณหภูมิไม่ผ่าน เราก็มีจุดนั่งรอให้ทางนี้เลยครับ
และที่นี่นะคะก็คือจุดบริเวณเคาน์เตอร์ขายค่ะเราก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้สำหรับลูกค้าทำความสะอาดมือนั่นเองค่ะ
และเรายังมีจุดรักษาระยะห่างระหว่างพนักงานขายกับลูกค้า หนึ่ง เมตรด้วยครับ
และที่จุดชำระเงินนะคะก็ยังมีการเว้นระยะห่างนะคะระหว่างลูกค้ากับพนักงานหนึ่งเมตรนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะที่นี่ยังเป็นการหลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินนะคะซึ่งมีช่องทางการชำระเงินให้ลูกค้าง่ายนิดเดียวค่ะสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตและสามารถชำระผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
มาตรการป้องกันและคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า การดูแลและทำความสะอาดบริเวณรถเข็น ตะกร้า เก้าอี้รับรองลูกค้า เคาน์เตอร์ขาย จุดชำระเงิน บริเวณห้องน้ำ ราวจับ ตู้ เอ ที เอ็ม ทางเข้าออก ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ในจุดที่มีการสัมผัสเป็นประจำ
และนี่คือมาตรการการป้องกันและคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะที่ Global House ของเราใช้เป็นมาตรฐานทุกสาขาค่ะ
ช็อปง่ายจ่ายสะดวกสบายใจได้เลยครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ